สวัสดีค่ะ วันนี้เดลจะทำการปล่อยผีเสื้อหนึ่งตัวที่กลายเป็น เอ่ยจะปล่อยดักแด้แล้วนะคะ ที่กลายเป็นผีเสื้อแล้ว อีกตัวหนึ่งมันยังไม่เป็น เอ่ยอีกตัวหนึ่งมันยังไม่เป็นผีเสื้อนะคะ
หน้าบ้าน
เราจะมาทำการปล่อยน้องกันค่ะ อย่างแรกเลยคือเราต้องเอาน้องไปปล่อยก่อนเด้อ
ที่จะปล่อยผีเสื้อ ถ่ายหรือยัง
ค่อยค่อย
ขอให้เขาโชคดีนะ
ค่อยค่อย ชื่อน้องเป็นดอกรักนะคะน้องชื่อ
ไปเขา
ชื่อว่า
เขาพร้อมจะบินแล้วเออสวย
น้องเขาชื่อดอก อู้ปีกสวยมาก
เออสวยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
หนูสามารถ โอ้โห คุณแม่ สวยมากค่ะ คุณแม่สวยมาก
ให้แม่ดูว่าให้แม่แกเห็นหรือยังโอ้โหบินแล้วบินแล้ว โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเขาสวยเหมือนกันนะลูกนะ
สวยสวย
เดี๋ยวก็จะได้ไปเกาะใบไม้ ก็จะได้ไป
ไปเรียกแม่ก่อนไหม
ไม่รู้แก
เดี๋ยวหนูไปเรียกไหมล่ะ
ก็แล้วแต่หนูดิ โอ้ยสวยนี่
อย่าเพิ่งปล่อยเด้อ
ใครจะไปปล่อยล่ะ สวยนะ
แต่ยังเหลือผีเสื้ออีกเยอะหน้าบ้านเลย
อืม โอ้ยสวยสวยสวย ผีเสื้อตัวนี้สวย ถ่ายรูปไปแล้วยัง พี่เดียวถ่ายยัง
น่าจะถ่ายแล้ว
เออสวยสวย อีกตัวเริ่มเริ่มจะเป็นแล้วยัง ดักแด้อยู่อ่ะ
ยังไม่ไม่อยู่แล้วเหมือนตาย
ไม่อยู่นู่นไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพูดดูดิ ยกเบาๆใช่
แม่นอนอยู่ แม่นอนอยู่ ปู่หยิบขึ้นมาดูทำไมถ่ายกล้องอยู่เนี่ย โอ้ย
ถ่ายไปแล้วอ่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ
โอ้ย้ปีกปีกก็ปีกก็สวยนะ
ดอก ลายมันสวยกว่าผีเสื้อปกติอ่ะ
อืม
เอาเป็นว่าปล่อยเลย แม่ไม่ยอม
อย่าไม่อย่าไปจับเขาอย่าไปจับ
จับได้หนูเคยแล้ว ไม่ระคายเคืองเลย
ไหน
ดอกรัก
อ๋อตัวนี้
แต่มันสีสวยมากเลยนะ
อืม
โอ้เอาปล่อยเอาตะแกรงออกเดี๋ยวเขาจะได้
เคเค
ตะแกรงออกมาก็
บินไป
แต่ว่าอีก
บินแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเขาออกมาใหม่แล้วไอ้ตัวยังไม่ออกใช่ไหมปล่อยตัวนี้ไป
ตัวนึงอะ อือฮึ แล้วแล้วเราจะปล่อย
ปล่อยได้ยกขึ้นเดี๋ยว
อ่า เอ้ย พ่อมาพ่อจะไปกวนน้องอยู่
เขาจะได้ไป ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
เออปล่อยปล่อยปล่อยให้เขาบินเองให้เขาบินเอง
ปล่อยเขาบินเอง
เขายังไหวอยู่เปล่า
โอ้สวยมากเว้ย
สวยมาก
ไป
ไปแล
บ๊ายบา
แล้ว
ย
้ว
เอาเหลืออีกตัวเราไปเก็บเหลืออีกตัวป่ะน่ะ
นู่นไปนู่นแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
นี่ไงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอาวาง ปล่อยไว้นั่นแหละ
เกาะ
โอ้ เดี๋ยวรอดูอีกตัวหนึ่งฟัก <laughs> ก็อยู่ไหนอะ
เนี่ย เขาเกาะอยู่นี่อะเดียวเห็นไหมเนี่ย